Dance for me, dance for me, dance for me, oh. Never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, hey. And when you're done, I make you do it all again. Dance for me.
พี่
หืม
มีคลิปไอ้นั่นเอา
ว่าไง
มีคลิปไอ้นั่นเอาน้ำผึ้งกับปลาร้าราดตัวยัง เอาให้ดูเลย
ยังไม่เดี๋ยวต้องรอดูอ่ะ
เออเขาบอกว่าถ้าแพ้เขาจะเอาปลาร้ากับน้ำผึ้งผสมกันราดตัวไหมเหรอ <laughs> ซื้อเสื้อมา 4,000ในสัตว์
เออ ไอ้ฮะ
เขาบอกซื้อเสื้อ
ไอ้ฮานี่ตั้งแต่นัดแรกแล้วนัดแรกปากดีแดกอาหารแมวอ้วก
เหรอ เหรอ
ไอ้เดี๋ยวไม่ก็ทำจริงด้วย
เหรอ
ไม่เอาอาหารแมวมาแดกแต่อ้วกแตก
ผมเหม็นจะตายหาอาหารแมว
มันมีใน TikTok มีเยอะนกแม่งไอ้พวกท้าอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ยอยากดังอะไรเงี้ย
เหรอ อาจจะเอาปลาร้ากับน้ำผึ้งผสมกันราดตัว โอ้โหเกลือเลยอุตส่าห์เก็บมาให้4 ขวด
เยี่ยม
เกลือนเลย ไม่อยากเดินผ่านเดินผ่านแล้วดูดเข้าตัว
มีเพียบ
นี่มีช่องเก็บแล้วว่ะเก็บลูกแก้วมา2ลูกแล้ว ห้ามเก็บเลย มีลูกแก้ว2ลูกระเบิดไฟ3สเปรย์1
อันนี้ไปด้วยอันนี้ไปด้วยอันนี้ไปด้วย
ระเบิดไฟมันเก็บได้6มั้งใช่ป่ะไม่รู้
อย่างที่เป็นระเบิดเก็บได้หก
เดี๋ยวโชว์ไปดูในเมืองให้ ปรากฏว่าไม่มีอะไรครับในเมือง
ที่ไหนไม่เห็นเลย
โอ้ยมันไปนู่นแล้วเหมืองแล้ว
แก้วตามไหมพี่
มีอยู่2ลูก
ไม่ต้อง แก้วก็ได้เอาไว้ก็ไม่ได้ใช้วงใกล้
เดี๋ยวจะเอาเดี๋ยวได้เก็บหีบนี่ก่อนหีบทอง
แล้วผมโดนยิง
เฮ้ยโดนกันโดนกันโดนกัน มันนิ่งจริงๆ
นี่หลัง เต้นหลังเต้นหลังเต้นเต้น
หลังเหรอ หลัง ไหนวะ
ปาระเบิดแล้วคุณนึกถึงนิกเลยไอ้นั่นพี่ นิกปาระเบิดใส่วะเนี่ยตายอยู่
ไม่เห็นว่ะ อ๋ออยู่ในบ้านใช่ไหม โอ
โอ้ย้เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
เรือ เยอะ เรือทำไมลอยเช่นนั้น
เฮ้ยอยากเล่นว่ะ sniper โอ้ยปลา
โอ้ย
ไอ้สัตว์ เฮ้ยมันขายยาเติมพลังนี่หว่า ไม่ได้ขาย
พี่มีคนมา
อะไรอ่ะ อะไรของมึงวะเนี่ย
ไม่อยากยิงเลยปืนกระสุนยิ่งหาย
แล้วผมขี่มาเล่นกัน
ไม่ยิงหรอกเกียยิง
บังคับทิศทางได้บังคับทิศทางได้
มันเปลืองกระสุน <laughs> หากระสุนก่อนดีกว่าพี่ มันกะว่าจะขี่นี่มาเอาศพเพื่อนหรือเปล่าแล้วก็กิ้งหนี
เอาหลังย่างไปก่อน
เฮ้ยเรือทำไมมันลอยบนอากาศวะ โดนอะไรเด้ง
กระสุน
ช่วยยิงตั้งนานสัตว์ได้ปืนโหลดไอ้เหี้ย
ที่คนกับผม
โคตรคุ้ม ฮะ อะไร ไอ้สัตว์ <laughs> อะไรยิงเลย
เสียงปืนเสียงปืน นู่น นู่นนู่นนู่น
มาเฮ้ยมา
ตาย
เอ้า อะไรวะ
มีหมาอยู่เฮ้ยวงบีบวงบีบแล้ว
เดี๋ยว
ตอนที่ไหนพี่ เดี๋ยว นิด
<laughs>
มีลูกแก้วสองลูกนะจ๊ะ แต่เพราะได้ประการบอก
มีสลิงป่ะผมยืมสลิงหน่อยดิ เดี๋ยวมา
อะไรอะ
ยืมสลิงครับผมไปกด bounty ก่อน
ไม่มี
ไปกดตรงเหมืองก็ได้ไปกดตรงเหมือง
เออเหมืองก็มี
โอเค
จะ warp ไหมเนี่ย
ไปมันไกลไม่เดินหรอก
ไปตามเส้นนะ
ไปเหมืองเนี่ย
ไปไหน
ตามวงเลยพี่
ตรงนี้ก็มีนี่ตรงนี้ก็มีเนี่ย bounty อ่ะข้างหน้าเราเนี่ย เดี๋ยวพาไปเนี่ย
ม่วงมาม่วงก็ได้มาม่วงก็ได้
มันมี bounty ตรงนั้นอ่ะเนี่ย bounty อยู่ตรงนั้น เนี่ย bounty อยู่เนี่ย
มาจากทางนู้นเนี่ย บนเขาแล้วไปอยู่บนเขา
เขาไหน
มันก่อน มันไม่ได้อยู่ในวงนะแต่เราก็สไลด์เขา วงได้
มีลูกแก้วเหลืออีกลูกหนึ่ง
ควรตีเหมือนกันนะหมาเนี่ย
เออ
ทางหนีมันเยอะทั้งสไลด์ลงทั้ง จุดวาร์ปแก้วทั้งโดดเข้าลมตรงนี้มัน
มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนั้นไม่ใช่ bounty อยู่ตรงสวนสนุกเล็กเคฟอ่ะ
อยู่ช่วง มันก็ต้องมาเรา ต้องเข้า
ระวังข้างหลังนะ
โอ้หน้าไหมเราเห็นดิ ลมมันไปทางไหนวะ
แต่มันอยู่ตอนนี้มันอยู่ใน
ไปได้สองทางไปได้ ย้อนกลับก็ได้
แล้วเราก็ฝืนตัวกลับมา ตอนนี้ยอดขายแล้วพี่พุ่งมาฉูดเลยเนี่ยเด็กเล่น Fortnite กันเยอะ
มันไปได้สองทาง
ทำไม
ใช่ไปได้สองทางเนาะเฮ้ย
ก็ไปได้ทางเดียว
กลับได้ก็พลิกตัวกลับมันก็ไป
มันย้อนไปย้อนมาได้
ผมไม่รู้นะคิดว่า มาทางผมก็ได้นะอยู่ในวงพอดี
ไหนเข้าวงเข้าท่อเนี่ยเหรอ
เข้าไอ้เครื่อง
โอ้นู่นอยู่นู่นเนี่ย
ทำอยู่ไหนวะ
เนี่ยวิ่งกระโดดเนี่ยพี่
โอ้ย ไปไม่ถึง
ถึงพี่ถึงก็โดดดีๆถึงอยู่
เขามีสลิงไม่ต้องห่วงหรอกคนนั้น
อ่า
เออว่ะ ไอ้เหี้ย
มันก็ไม่ยอมออกมานะ
เดี๋ยวจะไปต่อเขานู้นอีก ไปต่อทีละเขา
เสียงปืนเสียงปืนเสียงปืน
มันยิงพี่มันยิงพี่
นะ
ข้างล่างพี่ข้างล่างยิงเรา ขึ้นมาขึ้นป้อมมาขึ้นป้อมมา
เฮ้ยเหี้ยยิงล่วงไอ้สัตว์ ล่วงล่วงถลายล่วงล่วง
โอ้ยล่วงกัน
ล่วงตายตัวนึง
ใครลูกใครลูก
นี่ตายเลย ฝั่งนู้นยิงมา
ไอ้เหี้ยแล้วกูขึ้นยังไงวะเนี่ย สงสัยผมต้องใช้ลูกแก้วขอใช้ลูกแก้วนะ ไม่งั้นขึ้นไปไม่ได้
ไปดูของมันก็ได้ มี SMG ทอง
ไอ้สัตว์แล้วมันยิง จะฝั่งนู้นน่ะตรงไหนไม่รู้ หาตัวไม่เจอ
ยิงมาจาก3 3 6 3 6 8ประมาณ
368อ๋อจากสวนสนุกเลยดิ
มีปืนทองอะไรบ้างโอ้มีแต่ลูกซอง ต้องมาหาเราพี่ไม่ต้องรีบใจเย็น
368มันมาจาก
หาเราอยู่แล้ว
368มาจากสวนสนุกอ่ะ
เนี่ยมันต้องเข้ามันต้องวิ่งตามวงแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมเข้าเดี๋ยวผมไปเข้าลงไปฝั่งไปอีกต้นนึงให้ พี่นกเจอแล้วเหรอพี่
ไม่ใช่พี่ยิงให้ต้นไม้มันโค่นใส่นี่
นี่อยู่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 นี่
มาเพียบเลยเพียบเลย อ้อมมาอ้อมมา
อ้อมหลังได้แล้ว อยู่ป้อมพี่ ไอ้สองตัวตรงผมยิงเลยยิงเลยไอ้ตัวนี้จะตายตัวนี้จะตายตัวที่สไลด์ไปจะตาย
มีตัวไหน ตัวอยู่ไหน
ตัว ไม่รู้ อยู่ไหนวะเดี๋ยวหาก่อนนี่หลังต้นไม้หลังต้นไม้ขอบวง ต้นไม้พัง
ตายตายตาย
เรียบร้อย
สวย แก๊งเอเลี่ยนชุบหน่อยครับ
เฮ้ยเอามา
เนี่ยแหละโดนมือวางเพลิงเข้าไปเนี่ยเป็นไงอะ <laughs> ป่ะ โดนมือวางเพลิงเข้าไปไม่อยู่ไม่สุข เฮ้ยไม่มีเกาะเลยว่ะ
ก็มีป้อมนะระวังยิงเราเลือดเต็มแล้วครับเลือดเต็มแล้ว
เฮ้ยพี่ไม่มีเกาะพี่ไม่มีเกาะเลยใครมีเกาะมั่ง
ลองหาศพเขาดูพี่ลองหาศพเขาดู เฮ้ยใครมาวะ ใครสลิงมาวะ
พี่เอเปล่า
นี่พี่นกพี่นกพี่นก
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วได้เห็ดแล้วได้เห็ดแล้ว เห็ดตั้ง15 อันน่ะ เหลือ2 ทีมเว้ย
มีอุปกรณ์อะไรไว้สู้พวกมันแล้วนะ
อ่า
โดดขึ้นเห็ดด้วยแล้วพี่เฮ้ยยานเห็นปะยอดต้นไม้อะ
อ่า หนึ่งทีมแล้ว เฮ้ยเราอย่าเพิ่งไปใกล้ดีกว่าให้มันยิงกับเพื่อนยิงกับคนอื่นก่อน
การทางไหนนี่พี่เห็นปะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ๋ออยู่อ๋อมันมีเขื่อนอยู่ตรงนี้มันมีเขื่อนอยู่นี่มัน
ไอ้ยานมาแล้วนะยาน
ให้มันยิง
ยิงไหม มันล่อนลงแล้ว
ยานหาเราเหรอ
ยิงไหม
ยิงเลยยิงเลยมันพังง่ายมันพังง่าย ล่วงตาย
โดดหนี
ไอ้เหี้ย ตัวนี้ไม่ไหนไม่รู้มีตัวเดียวดิ
โอ้ยพี่ตรงนั้นเต็มเลยผมยิงเคาะไปเลยพี่เคาะ ตัวนั้น NPC ตัวนั้น NPC หลังต้นไม้หลังต้นไม้เราเลือดอยู่
มี อ่า อ่า
หลังต้นไม้พังแล้ว
ไอ้เหี้ยกระสุนหมด
นี่พี่หลังผมตัวนึงหลังผมตัวนึง หาลิควีนอยู่หลังผม
โอ้ยไอ้เหี้ยเข้ามือปั๊บ
ไอ สัตว์ลายพราง
ในป่านี่ยิงกันบานเลย
ลายพรางไอสัตว์จากลายพรางไหม
วิ่งไปชาร์จแล้ว
เดี๋ยว reload ก่อน reload reload ก่อน reload ก่อน ใจเย็นมันเหลือสองตัวมันเหลือสองตัว
ไหนวะนี่ ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
โอ้โหกูก็เดินวนทั่วเลยเนี่ยสีแดงใช่ไหม มันเหลือสองตัวมันเหลือสองตัวใจเย็นน้ำ
หลังต้นไม้หลังต้นไม้
มาหน่อย
ไอ้ตัวนึงอยู่บนยอด เดี๋ยวผมสอยให้รอแป๊บนึงเดี๋ยวผมสอยให้ ล่วง
ผมกันด้วยจะไปฆ่าตัวตาย
เฮ้ยข้างหลังหลังหลัง
รอเดี๋ยวผมถางให้
เรียบร้อย
อีกตัวนึงอยู่ไหนวะ
ข้างหลังเมื่อกี้มันยิงพี่
ตาลิงอยู่กับผมเนี่ยตาลิงอยู่กับ
เดี๋ยว
โดนตะลิง
ผมเนี่ย
ผมรีเลือดอยู่รีเลือดอยู่
นี่อยู่บนต้นไม้คากาชิคากาชิเป็นลิงคากาชิเป็นลิง คากาชิเป็นลิง
ยิงต้นไม้พังเลย ไหนว่าบอกอยู่บนต้นไม้ไม่เห็นมีเลย
เดี๋ยวตัวเดียวสบายสบาย
คากาชิเป็นลิง เจ็บอยู่นะ คากาชิไอเวน
ขึ้นอยู่บนเห็ดดีกว่า อ้าว
เรียบร้อย
ไอ้สัตว์
นี่ไงทนายควิกสโคป ไม่ซูมด้วยจิ้มตาแม่งเลย
รายงานผล นกแทงแรง5อ้ำ6พี่เอ7ด้วยโอ้ย
โอ้โห
เฮ้ยรอบนี้มีสไตล์แบก
ฮอตว่ะฮอตว่ะ